สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเปิดกล่องกันค่ะ เพราะเราเพิ่งสั่งทุเรียนก้านยาวออนไลน์มา จัดมาทั้งหมด สอง ลูก น้ำหนักรวมกันก็เกือบ สอง กิโล ราคาทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ถือว่าไม่แรงเลย สำหรับพันธุ์ก้านยาวค่ะ เปิดมาปุ๊บ กลิ่นก็ลอยออกมาปั๊บ หอมมาก สงสัยน้องจะสุกมาก มีเปลือกแตกเล็กน้อย มาดูตอนผ่ากันค่ะ ขออุปกรณ์คู่ใจมีดปลายแหลม และแรงแขนเบาๆ เชื่อว่าหลายคนคงสงสัยว่าทำไมทุเรียนพันธุ์นี้ถึงมีก้านยาว ขนาดนั้น ก็เพราะว่าตามหลักวิชาการแล้ว ก้านของทุเรียนก้านยาวนั้นจะยาวเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับทุเรียนพันธุ์อื่นๆค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วก้านอาจยาวได้ถึง สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร หรือบางลูกอาจยาวกว่านั้นเสียอีก ซึ่งความยาวของก้านนี่เองที่กลายเป็นจุดเด่นและเป็นที่มาของชื่อพันธุ์ก้านยาวที่โด่งดังไปทั่วโลก ไม่ใช่เพราะน้องชอบออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายนะคะ หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าทุเรียนก้านยาวเป็นสายพันธุ์โบราณที่คนไทยนิยมกันมาก จุดเด่นคือก้านจะยาวกว่าพันธุ์อื่นจริงๆ เนื้อจะมีสีเหลืองทอง รสหวานมัน ไม่เละง่าย แถมเวลาสุกจะหอมฟุ้งนัวๆ แบบมีเอกลักษณ์เลย บางคนบอกว่าก้านยาวคือราชาแห่งทุเรียนก็ไม่เกินจริงค่ะ ปลูกยากนิดนึง โตช้าแต่เนื้อดี คุ้มกับการรอคอยเหมือนรักแท้เลยค่ะ ทุเรียนก้านยาวมีถิ่นกำเนิดที่สำคัญในจังหวัดนนทบุรีประเทศไทยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่สวนแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์และเหมาะสมกับการปลูกทุเรียนเป็นอย่างยิ่ง ในอดีตทุเรียนก้านยาวจากนนทบุรีถือเป็นราชินีของทุเรียน และมีราคาสูงมากจนบางครั้งต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลกันเลยทีเดียว ปัจจุบันแม้จะมีทุเรียนก้านยาวปลูกในพื้นที่อื่นบ้าง แต่ทุเรียนก้านยาวจากนนทบุรีก็ยังคงเป็นที่ยอมรับในเรื่องของคุณภาพและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองทุเรียนก้านยาว บอกเลยว่าอยากให้ได้ลองสักครั้ง จุดเด่นของก้านยาวคือกลิ่นหอมเฉพาะตัว เนื้อแน่น กินแล้วติดใจ ราคาจะสูงกว่าทุเรียนพันธุ์อื่นนิดหน่อย แต่คุณภาพสมราคาแน่นอนค่ะ เวลาซื้อแนะนำให้ดูที่ก้านยังเขียว เปลือกเริ่มแตกลาย แสดงว่าสุกกำลังดี รู้ไหมคะว่าทุเรียนเนี่ยถึงจะอร่อยหอมละมุนแค่ไหน แต่ก็มีพลังงานไม่ใช่น้อยเลยนะ แค่เนื้อทุเรียนประมาณ หนึ่งร้อย กรัม ก็ให้พลังงานอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่แล้วค่ะ ซึ่งถ้าใครกินเล่น แบบเพลินๆซัดไปสามพู ก็เท่ากับกินข้าวไปประมาณหนึ่งจานเลยทีเดียว ยังไม่นับถ้าเรากินพร้อมน้ำหวาน น้ำแข็งใสหรือโรตีทุเรียนอีกนะคะ แต่ถามว่ารู้แล้วจะหยุดกินไหม คำตอบคือหอมขนาดนี้ จะให้อดได้ยังไงค่ะ กลิ่นมันเย้ายวน ใจมันก็สั่น มือมันก็หยิบเข้าปากไปเองแบบอัตโนมัติเลยค่ะ ปอกมาถึงจุดนี้ หวังจะลิ้มรสความอร่อยระดับพรีเมียม แต่ดูแล้ว เนื้อทุเรียนน้อยนิดมาก คือแทบจะไม่มีเนื้อเลยก็ว่าได้ นี่มันพันก้านยาว ยาวจนลืมไปว่าตัวเองเป็นทุเรียนที่ต้องมีเนื้อ สงสัยทุเรียนลูกนี้มันภูมิใจในก้านตัวเองมากไปหน่อย จนลืมพัฒนาเนื้อ สรุปนะคะ ทุเรียนก้านยาวสองลูกนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทบอกเลยว่าเกินคุ้ม ถ้าเพื่อนๆเคยกินก้านยาวแล้วเป็นยังไงบ้าง มาแชร์กันได้เลยนะคะ หรือใครยังไม่เคย ก็ลองหามาชิมดูนะคะ วันนี้ขอกินให้หมดก่อน แล้วจะไปชั่งน้ำหนักว่าขึ้นกี่โล เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ